ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมา กับพวกเราทั้งหลาย ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ่ย วันนี้ เป็นวัน ที่เรา ประสูติ และตรง กับวันที่ตรัสรู้ รวมถึง ปรินิพพาน ในวันเดียวกัน และถือว่า เป็นวันที่ ชาวพุทธ ควรทำการ กราบไหว้บูชา น้อมถึงคุณ คุณ ของผู้ที่มา นำทางดวงจิตต่างๆทั้งหลาย ให้ข้ามพ้นวัฏสงสาร วันเกิด คือวันที่บังเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ เกิดมา เพื่อทำหน้าที่ ในการ บรรเพ็ญ สร้างบารมี และเจอ สิ่งต่างๆทั้งหลาย เข้ามา ทดสอบเรียนรู้ศึกษา จนกว่า จะทะลุแจ่มแจ้ง ในสรรพสิ่ง วันเกิด คือจุดเริ่มต้น ของชีวิต และวัน ที่ตรัสรู้นั้น ก็คือวัน ที่ได้รับชัยชนะ ในการมาเกิด ในคราวครั้งนั้นหลังจากที่ ต้องเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารนี้ มานาน นับภพชาติไม่ถ้วน วันที่ตรัสรู้ เป็นวันที่ชนะ ชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ในวัฏสงสารนี้ ชนะ ทั้งความดี ชนะ ทั้งความชั่ว ปล่อย ให้ตัวตนนั้น สลายหายไป ไม่มี เรา ไม่มี ของเราอีกต่อไป รู้แจ้ง เข้าใจทัน ในเหตุต่างๆ จึงเป็นวันที่ ได้รับ ชัยชนะ และจะไม่มี วันพ่ายแพ้อีก นั่นคือ เป้าหมายที่สอง ของชีวิต ที่ได้ทำ และวัน ปรินิพพาน เป็นวันสิ้นสุดงาน จบสมบูรณ์ ในการเกิดมา งานที่เกิดมา เพื่อจะทำนั้น ได้สิ้นสุดลงแล้ว ชีวิต การเวียนวน ได้หมดลงแล้ว ดวงจิตหนึ่งดวง ได้หยุดการเล่นละคร ไม่มีฉากไหน ไม่มีภพไหนชาติใด ที่จะต้องเล่นอีกต่อไป หมดแล้ว จากความทุกข์ และที่ สามวัน คือสามรูปแบบ ของการบังเกิด บังเกิด ความเกิด บังเกิดความสำเร็จ บังเกิดสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ คือความตายไปนั้น มารวมอยู่ใน วันเดียวกัน เพราะนั่นเป็นเหตุ ที่ถูก ระบุเอาไว้แล้ว จากการมา และทำไม จึงต้องระบุไว้เช่นนั้น เพราะนั่น เป็นนิมิตหมาย แห่งความสำเร็จ ในระดับ ที่ต่างกันไป การเกิด พระพุทธเจ้าแล้ว หนึ่งพระองค์ การบังเกิดนั้น ย่อมยิ่งใหญ่ ในโลกทั้งสาม เพราะเป็นการบังเกิด ที่ไม่ได้เกิด เพียงแค่ เป็นบุคคลผู้หนึ่ง แต่เป็นการเปิด ประตูแห่งความพ้นทุกข์ และเป็นการเกิด เกิดขึ้น ในการเดินทาง ข้ามความพ้นทุกข์ เป็นการเกิด เกิดการดับทุกข์ให้กับ โลกทั้งหลาย จิตทั้งหลาย ความทุกข์ ที่เคยวนเวียนมา ทุกข์แล้วทุกข์อีกเหล่านั้น จบสิ้นลง บุคคลผู้ใด ที่เห็นประตูนั้น แล้วเดินเข้าไป เดินตามรอย ของพระพุทธเจ้า ย่อมได้พบ พ้นจากความทุกข์ การตรัสรู้ คือการ ที่เห็นแจ้งแล้ว และพร้อมที่จะสอนสั่งให้ผู้อื่นเห็นตาม การที่สอนสั่ง ให้ผู้อื่น รู้ตามเข้าใจตาม นั้นคือ สิ่งที่สร้างให้ก่อเกิด พระธรรมขึ้นแล้ว เมื่อมีพระธรรมบังเกิดขึ้น ก็มี พระสงฆ์ตามมา การสอนสั่ง เผยแผ่ ไปกว้างขวางกว้างไกล จนมีพระอริยสงฆ์ เกิดขึ้นมากมาย ในทุกที่ ทุกแห่งหน เรียกว่าบริษัทมั่นคง มั่นคงหนักแน่น พอที่จิตต่างๆทั้งหลาย จะนำไปใช้ เพื่อศึกษา และเดินข้ามพ้น ความทุกข์ได้ วันปรินิพพาน คือสิ่งที่สิ้นสุดลง ในหน้าที่ และเป็นสิ่ง ที่สอนทุกคนว่า มีเกิด และก็มีแก่ มีเจ็บมีตาย เป็นธรรมดา เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นสิ่งคู่อยู่กับ วัฏสงสารนี้ ไม่มีใคร ฝืนได้ แม้แต่ พระพุทธเจ้า ลูกทั้งหลายเอ่ย การที่บังเกิด สามสิ่ง ในวันเดียวกันนั้น เพราะนั่นคือเหตุ ที่เป็นสิ่ง ที่ดีงาม ควรแก่การจารึกเอาไว้ สร้างอภินิหาร เพื่อเป็นสิ่ง ที่ลูกทั้งหลาย จะได้น้อม ด้วยความศรัทธา และการเกิด คือหมายถึงพระพุทธ การตรัสรู้ คือหมายถึงพระธรรม มีพระธรรมเกิดขึ้นแล้ว การปรินิพพานดับขันธ์ลง คือการที่ เกิดพระอริยสงฆ์ ยังสมบูรณ์แบบแล้ว ถึงแม้ว่าจะดับ จะตายไป ก็ไม่เป็นไรแล้วเพราะอริยสงฆ์ ได้เกิดขึ้น ทั่วทั้งชมพูทวีป ทั่วทั้งโลก ทั้งจักรวาล เกิดขึ้น ในทุกโลก ทุกแห่งหน ได้รู้เข้าใจ อย่างแจ่มแจ้งแล้ว และการที่ สามวันนี้ มารวมอยู่ในวันเดียวกัน เป็นพลัง ที่จะเกื้อกูลเกื้อหนุน ศาสนา ให้มีพลัง ในการที่จะ ขับเคลื่อน ในพลัง ของความบริสุทธิ์ ความสมบูรณ์ และพลัง จากการบำเพ็ญ ของพระพุทธเจ้า หนึ่งพระองค์ มารวบรวมเอาไว้ เพื่อแผ่ให้ ลูกหลานทั้งหลาย ที่ต้องการจะเดินตาม วันบังเกิด วันตรัสรู้ และนิพพาน ล้วนแล้วแต่ มีเหตุสำคัญ ที่ซ่อนที่ซ้อนอยู่ในนั้น และวันนี้ จึงเป็นวันสำคัญ แห่งชาวพุทธทั้งหลาย ลูกทั้งหลายเอ๋ย วันสำคัญเช่นนี้ ควรระลึกนึกถึง การบังเกิด ของพระพุทธเจ้า และเมื่อครั้งถึงเวลา เขามีการตรัสรู้ จนนิพพาน ทบทวน นึกถึงตนเองเถิดลูก การเกิด เราได้เกิดมาแล้ว และเรา ได้รับชัยชนะ ความสำเร็จ ในที่ใด ในเรื่องใดสิ่งไหนบ้างแล้ว และเรา จะดับลงเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้ เราเกิดมา แล้วเรา ได้ทำอะไรบ้าง ไว้กับโลกใบนี้ การเกิดครั้งนี้ ได้รับชัยชนะ บ้างแล้วหรือยัง ให้คิดไตร่ตรอง ทบทวนถึงตนเอง ฝึกฝน อบรมตน ให้ดี ให้สมบูรณ์เถิดลูก วันนี้ เป็นวันสำคัญ ที่ โลกทั้งหลาย ควรทำความรู้จัก พระพุทธเจ้าเป็นใคร เกิดขึ้นมา เพื่อทำอะไรสำเร็จตรัสรู้ ในเรื่องอะไร และสุดท้าย ท่านก็ต้องดับไป เหมือนกัน กับมนุษย์ทุกคน แต่สิ่งที่สำคัญคือ ไม่ทุกข์ ไม่วนเวียน ไม่กลับมาอีกแล้ว จงพิจารณา ให้เข้าใจ การเกิด พิจารณา ให้เข้าใจ การ ตรัสรู้ จุดประสงค์ ของธรรมคำสอน และพิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงแท้ เห็นสิ่งที่มีตั้งอยู่และดับไป แม้แต่ พระพุทธเจ้าก็ยังหนีไม่พ้น การตาย ในชาตินั้น เพื่อลูกนั้น จะได้ไม่ลุ่มหลง ในสิ่งที่ได้ ในสิ่งที่มี ไม่ลุ่มหลง และยึดติด ในสิ่งที่ลูกนั้น ได้มา จะไม่หลง ความดี ลูกทั้งหลายเอ่ย บุคคลผู้ใด ที่เข้าใจการเกิด เข้าใจการตรัสรู้ เข้าใจการนิพพาน บุคคลผู้นั้น ก็เริ่มเข้าใจ แนวทางแห่งการพ้นทุกข์แล้ว เพราะรู้จัก พระพุทธ รู้จักพระธรรม และก็รู้จักพระอริยสงฆ์ คือการนำพาตน บำเพ็ญ ปฏิบัติ เข้าถึงการเป็น นักบวช ประพฤติปฏิบัติ เพื่อทางพ้นทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงนำทำคำสั่งสอน ที่ได้ยินได้ฟังนี้ ไปพิจารณา เพื่อให้บังเกิด สิ่งที่ดีในตัวของลูกเถิด เกิดมาแล้ว ได้รับความสำเร็จ แล้วสิ้นสุดลง จึงจะคุ้มค่า กับการที่เกิดมาครั้งหนึ่ง เกิดมาแล้ว เวียนว่ายเวียนวน ไม่รู้เท่าไหร่ นับไม่ครบ จดไม่ถ้วน ฉะนั้นลูกเอ๋ย จงศึกษา เพื่อรู้แจ้ง และดับการเกิด แห่งตนเถิด สาธุ